โอ้ ปลา น้ำท่วมอีกแล้วพี่น้อง เส้นทางบ้านจำปาไชยวาน นี่สิเป็นรอบสองครับ รถปิกอัพสัญจรได้ครับ แต่ว่ารถเล็กมาได้ครับ แต่ต้องระวังรถดับครับ นะครับ โอ้ น้ำท่วม นี่คือลำห้วยนะครับ ท่วมไปก็บ่หลายครับ ท่วมนิดเดียว ว่าพื้นที่นี่หม่องนี้มันสิต่ำกว่าหมู่ครับ มันสิท่วมได้ครับ นี่นะครับ มาแล้ว อู้ ไปแล้วครับ รถใหญ่มาแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว โย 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 ไปแล้วครับ